ทำงานไปเหมือนไม่มีอนาคตอะหล่อนทำใจนะ หล่อนจะได้แค่นี้โอ๊ยไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกเออก็เป็นแค่กระเทยอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องของนโยบายเกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศเนาะในองค์กรภาคเอกชนเนี่ยมากกว่าครึ่งอะไม่มีเป็นลายลักษณ์อักษร
ใช้เวลาเก็บตังค์ก็นานอยู่ครับ ก็ต้องประหยัดมากๆ บางวันก็กินข้าววันละมื้อก็มี <laughs> เพื่อที่จะได้ทำ
สำหรับผมคือมันเปลี่ยนชีวิตนะ เรารู้สึกเป็นตัวเองมากขึ้น เห็นเราในรูปลักษณ์ที่เราอยากเห็นในใจมากขึ้น
ภาพจากข่าว สื่อบันเทิง และคำบอกเล่าปากต่อปากของนักท่องเที่ยวที่มาเยือน ทำให้หลาย ๆ ประเทศพากันคิดว่าสังคมไทยเปิดกว้าง และยอมรับผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศในทุก ๆ ด้าน แต่ถ้าพิจารณากันจริง ๆ แล้วในหลาย ๆ กรณี Transgender หรือผู้มีลักษณะภายนอกไม่ตรงกับคำนำหน้าในบัตรประชาชน ก็ยังคงไม่ได้รับสิทธิหลายประการที่ทัดเทียมกับชายหญิงทั่วไป และยังคงถูกเลือกปฏิบัติ โดยเฉพาะในการหางานและในสถานที่ทำงาน
สมัยที่จบใหม่ๆเนี่ยไปสมัครทำงานตามบริษัทต่างๆนะคะเขาก็พูดตรงเลยว่าที่เนี่ยไม่มีนโยบายรับสาวประเภทสองถ้าน้องเป็นเกย์ผมสั้นพี่จะรับแต่พอน้องแต่งหญิงอะไรอย่างเงี้ยคือเขาอะไม่รับแบบนี้เลยตัวคนรับเราเข้าทำงานอะเขาก็คือเซเยสกับเราว่าพรุ่งนี้น้องมาทำงานนะคะแต่พอเรากำลังจะไปทำงานเขากลับโทรบอกก่อนที่เราจะออกจากบ้านเลยว่าน้องคะพี่ขอโทษด้วยนะคะคือพี่เพิ่งเช็คกับทางผู้ใหญ่ในบริษัทเขาไม่มีนโยบายรับสาวเพศสองเขาทำงานมันเสียใจตรงที่ว่าคือตอนนั้นเราอยู่ในภาวะที่เราเดินไปสมัครงานหลายที่มาก แต่ก็ไม่รับเราเพราะเหตุผลนี้
L กับ G เนี่ยคือ gender orientation หรือว่ารสนิยมทางเพศ คือเขาแทบจะไม่ได้เปลี่ยน body แต่ว่า trans เนี่ยเขาเปลี่ยนไปเป็นอีกเพศหนึ่ง จากหญิงเป็นชาย จากชายเป็นหญิง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น มันเปลี่ยนทั้งรสนิยมทางเพศ แล้วก็เปลี่ยนทั้งเนี่ย physical body ของเรา ซึ่ง ในเชิงกฎหมาย กระทรวงมหาดไทยก็ยังไม่ได้ offer ให้เรา มีหลักฐานทางกฎหมายที่สอดคล้องกับเพศสภาพ
ผลสำรวจและรายงานหลายชิ้นจากสถาบันที่มีชื่อเสียง ชี้ให้เห็นว่าในโลกของการทำงาน Transgender ยังคงพบอุปสรรคมากมาย ตั้งแต่การเลือกอาชีพ การสมัครงาน การสอบสัมภาษณ์ สวัสดิการ การพิจารณาเลื่อนขั้น อคติในที่ทำงาน และการปฏิบัติจากหัวหน้างานและเพื่อนร่วมงาน
พอได้งานก็เป็นงานแบบว่าเหมือนคนรู้จักฝากฝากให้อะไรเงี้ยแต่ก็เหมือนแบบว่าโดนพูดจาแบบไม่ให้เกียรติกันอะไรเงี้ยเหยียดเราบ้างว่าเราบ้างหรือแบบพวกแบบลวนลามอะไรอย่างเงี้ยจากผู้ชายแล้วพอเราโวยวายอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าโอ๊ยไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกเออก็เป็นแค่กระเทยทำงานไปเหมือนไม่มีอนาคตอ่ะเขาก็บอกเลยนะว่าทำใจนะหล่อนจะได้แค่นี้คนในที่ทำงานอ่ะ เขาไม่ได้เปิดใจแล้วก็ใจกว้างที่จะให้สาวประเภทสองหรือว่ากระเทยแต่งหญิงเนี่ยมาเป็นหัวหน้าเขา
หลักๆเลยงานวิจัยของของกบเนี่ยการเลือกปฏิบัติทางเพศในสถานที่ทำงาน ตั้งแต่ก่อนการทำงานระหว่างทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะของสตรีข้ามเพศในประเทศไทยในองค์กรภาคเอกชน ในเรื่องของนโยบายเกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศมากกว่าครึ่งอ่ะไม่มีเป็นลายลักษณ์อักษร เรื่องการตระหนักรับรู้ในเรื่องของพรบความเท่าเทียมระหว่างเพศเนี่ยมากกว่าครึ่งนะ องค์กรภาคเอกชนเนี่ย ไม่ได้รับรู้ว่ามันมีแล้ว ถ้าสมมติเข้าไปทำงานแล้ว คุณอยาก transition ในระหว่างนั้น มีนโยบายให้ลาไหม ประกันสังคมมี ระเบียบปฏิบัติยังไง กรมแรงงานมีมีระเบียบปฏิบัติยังไง ก็ยังไม่มี
มีครั้งหนึ่งผมไปประชุมเนาะเรื่องบริการสุขภาพนี่แหละเราต้องลงทะเบียนว่าเรามาจากหน่วยงานไหนพอไปถึงก็คือนางสาว ตัวใหญ่มากยืนยันนานมากว่าเราเป็นใคร คนนี้ใช่ไหมคะคนนี้หรือเปล่าอันนี้คนนี้ไปไหนคะบอกอ๋อคนนี้แหละครับผมใช้คำนำหน้านางว่านางสาว ก็งง เอ๊ะขอดูบัตรประชาชนหน่อยค่ะ ใช่ไหมอะไรเงี้ยเราจะเจอแบบเนี้ย
ในบริษัทที่กูเคยทำงานด้วยมาก่อน ก็เจอ เอ่อเหมือนคำถามอะค่ะเหมือนตอนเวลาจะไปห้องน้ำเนี่ยเขาถามว่าแบบเออนี่เราอยู่เข้าห้องน้ำอะไรอะมันก็เป็นเรื่องที่มันเป็น personal matter มากๆหนึ่งแล้วก็สองคือมันเป็นการที่เขาไม่ได้เคารพ boundaries แล้วก็ไม่ได้เข้าใจถึงอัตลักษณ์ของความเป็น transgender ของเราเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อาจเป็นเพราะความไม่เข้าใจที่คนส่วนใหญ่ในสังคมยังคงมีต่อคนกลุ่มนี้ การเปิดใจพูดคุยและทำความเข้าใจวิถีชีวิตที่แตกต่าง อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการอยู่ร่วมกัน และเปิดโอกาสสู่สิทธิเท่าเทียมให้กับ Transgender
คนเราเกิดในในร่างกายหนึ่งเราเมื่อโตขึ้นหรือว่าเมื่อเรามีชีวิตมากขึ้นปุ๊บเนี่ยเราอาจจะไม่พึงพอใจในร่างกายที่เราเกิดมาก็ได้ ซึ่งภาวะที่มันไม่พอใจในร่างกายที่เราเกิดมาเนี่ยเราเรียกว่าภาวะ gender dysphoria transgender ก็คือ gender dysphoria อย่างหนึ่งการรับรู้สภาพเพศอันนั้นน่ะมีความรุนแรงมากขึ้นหรือว่าทำให้เขารู้สึกว่าผิดปกติแล้วรู้สึกว่าไม่อยากจะอยู่ในร่างที่เขามีจนกระทั่งนำไปสู่ความกระตุ้นที่อยากจะทำให้เขาเปลี่ยนเพศสภาพอยากจะหลุดออกจากร่างกายที่เขาเป็นอยู่เนี่ยเราจะเรียกว่า transsexualism นะครับก็คือคนที่เป็นเพศสภาพแบบนี้ก็จะต้องพยายามหาทางที่จะหลุดพ้นออกจากร่างกายนี้ออกไป ไปเป็นเพศที่เขายอมรับได้
พออายุประมาณนึงเราอาจจะไปซื้อบ้านซื้อรถหรือทำอะไรที่มันเป็นหลักประกันความมั่นคงในชีวิตที่สังคมบอกว่าเฮ้ยมันดีมันสมควรจะมีแต่ผมคิดว่า คนข้ามเพศจำนวนมากเนาะก็ตัดสินใจเลือกที่จะใช้เงินก้อนนั้นแหละ ในการที่เขา มาเข้าเข้ารับบริการทางการแพทย์อย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งตัวของผมเองเนี่ยก็ใช้เงินไปกับตรงนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะในเรื่องการผ่าตัดเต้านมในแง่นึงเนี่ยเราต้องรับฮอร์โมนเนาะเราต้องรับทุกเดือนนะครับแล้วก็นอกจากรับแล้วเนี่ยเราต้องมีการเช็คเช็คสุขภาพนะครับเช็คเช็คค่าเลือดเช็คค่าฮอร์โมนแปลว่าเราต้องเข้าออกโรงพยาบาลเป็นปกติ
เจ้าของร่างเนี่ยสามารถที่จะตัดสินเองได้ว่าเขาจะ happy ที่ตรงไหนอย่างผู้หญิงจะเป็นผู้ชายใช่ไหมแค่ไม่มีหน้าอกเขาก็ happy แล้วบางคนต้องการเปลี่ยนหมดทุกๆเดือนมีรอบเดือนก็ให้ฮอร์โมนไปเขาก็ไม่มีแล้วแต่บางคนไม่อยากให้ฮอร์โมนก็อาจจะตัดมดลูกออกตัดรังไข่ออก นะครับแล้วให้ฮอร์โมนเพศชายเข้าไปทดแทนบางคนต้องการสูงกว่านั้นอีกนะครับก็ต้องการด้วยเข้าห้องน้ำตบหลังเพื่อนฉี่ด้วยกันอย่างเงี้ยก็เป็นความต้องการของเขาซึ่งอันเนี้ยแต่ละคนจะมีความต้องการไม่เท่ากัน
การมีหน้าอกก็คือทำให้เราดูเป็นรูปลักษณ์ผู้หญิงเหมือนกัน นั่นก็คือเป็นความสุขของเราอย่างหนึ่งค่ะ รู้สึกว่าเราได้ข้ามผ่านจากจุดที่ใช้คำว่าเป็นแบบเก้งน้อยตุ๊ดเด็ก มากลายเป็นสาวประเภทสองแต่งตัวได้สวยมากขึ้น มี character มากขึ้น
สำหรับผมคือมันเปลี่ยนชีวิตนะก่อนหน้านั้นน่ะตอนที่เรา take ฮอร์โมนตอนที่เราหน้าตาเริ่มเปลี่ยนเริ่มมีหนวดเริ่มเสียงเปลี่ยนจริงๆอ่ะเฮ้ยเราเรารู้สึกเป็นตัวเองมากขึ้นเห็นเราในรูปลักษณ์ที่เราอยากเห็นในใจมากขึ้นเรามารู้สึกมั่นใจรู้สึกเป็นตัวเองมากขึ้นเนี่ยหลังจากได้ผ่าตัดหน้าอกไปแล้วนะฮะคนเรามีความมั่นใจขึ้นนะมันมันมีพลังเนาะในการที่จะทำอะไรหลายๆอย่างผมคิดว่าอันเนี้ยมันมัน มันเปลี่ยนชีวิตมันรู้สึกว่ามันมีความสุขขึ้น
แน่นอนอยู่แล้วการทำหน้าอกก็คือการผ่าตัดอะเนาะจะต้องพักฟื้นและขั้นต่ำก็คือหนึ่งอาทิตย์สำหรับเรานะคะ เพราะว่าลุกเองไม่ได้ขยับตัวเองไม่ได้ก็ต้องคอยแบบมีคนคอยแบบเช็ดตัวให้หรือว่าแบบเอาอาหารมาให้พอผ่านไปอาทิตย์หนึ่งก็เป็นการค่อยๆวอร์มร่างกายตัวเองให้กลับมาขยับขยับแข้งขยับขาเต้นได้ ถือไม้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องใช้เวลาหน่อย
แต่ละ step เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่จะต้องหยุดงานไม่เท่ากัน แต่หน้าอกอาจจะสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็ทำงานได้แหละแต่ถ้ากับแปลงเพศขั้นสุดขั้นสุดท้ายอาจจะสักเดือนหนึ่งถึงเดือนกว่าสองเดือนอะไรเงี้ยที่มีปัญหาจริงๆก็มี คือไม่สามารถลางานได้เลยก็ต้องใช้สิทธิ์อย่างอื่นบางคนถึงกับต้องลาออกจากงานไปเลยเพื่อจะมาผ่าตัดแปลงเพศในช่วงเวลาที่ต้องพักนานๆต้องยอมลาออกไปเลยแล้วไปหางานใหม่เอา
ผมทำงานประจำมาเจ็ดปี ก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการตั้งแต่ทำงานประจำเลยครับ จนมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนี้ที่จะทำก็ได้ลาออกได้มาขับแกร็บจริงจังครับ ก่อนหน้านี้มันพอที่จะทำงานประจำได้แล้วก็ลาได้ ก็ไม่ได้พักฟื้นนาน พอออกจากโรงพยาบาลผมก็ทำงานเลย แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนี้คือเราผมทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่า ขั้นตอนนี้มัน อย่างน้อยมันก็จะประมาณสัก สองสาม เดือนในการพักฟื้นรักษาตัว ใช้เวลาเก็บตังค์ก็นานอยู่ครับเป็นคนที่ไม่ค่อยมีรายได้เยอะ ก็ต้องประหยัดมากๆ บางวันก็กินข้าววันละมื้อก็มี <laughs> เพื่อที่จะได้ทำ
นอกจากคำนวณเรื่องการผ่าตัดเรื่องยาแล้วเราต้องคำนวณเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางอีก เราไม่สามารถที่จะขึ้นรถเมล์ได้ เพราะว่ามันต้องใช้กล้ามเนื้อแขนใช่ไหมฮะ แล้วมันจะมีความฉุดกระชากเนี่ยก็คือตรงที่เย็บเนี่ยมันจะหลุด แล้วมันต้องไปแก้ใหม่ อาจจะมีเลือดคั่งนะครับ ผมก็มีค่าใช้จ่ายเยอะเลยล่ะในการที่เดินทางไปกลับนะโดยแท็กซี่
ในประเทศไทยผู้ที่ตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัดแปลงเพศจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดด้วยตัวเอง แต่ในอีกหลายประเทศการผ่าตัดแปลงเพศถือเป็นส่วนหนึ่งของบริการทางสุขภาพ
Hormones, operations, et cetera, they are paid by our national healthcare system. So it is part of that.
It is part of our basic insurance, and every person in our country is insured for this healthcare, and it is funded um, from our insurance.
I'm from Amsterdam. In Amsterdam, they take a really good care uh, of that because they we have many festivities, uh, attention is put, pointed out to it. Uh, you have many gay bars to go to, and people are diverse. So yeah, a lot of people, yeah, they just accept each other and have respect for each other.
The only thing we can do, we have to do over here to survive, is to work together. That it sounds a bit strange, but the, uh, if we, if we don't work together, then we are tumbling on the water because the dikes will break. We find always easy ways to connect, to make bridges between all the islands in the community and to bring in new people into the community.
I think you have to redefine church, because this is a Protestant church. And there you have the difference already. It's not a Catholic church. As you might know, uh, the Catholic Church, well, looks differently towards the community. But actually this one is one of our um, peers, and we also work together. Um, they also uh, hold their masses inside. There is even a, a gay priest uh, preaching over there. So yeah, uh, works really well.
It's a bit strange because we have very strict Christians in this country. People from the C O C, that was our main gay organization, which was founded in nineteen forty-six, were doing their work behind the scenes and influencing uh, people on, well, quite high level. And that paid off in the beginning of the sixties, when uh, suddenly, especially people from a Christian background became very negative about the anti-gay laws, actually, and positive about gay sexual relationships and gay relationships in general. Of course, we had in the thirties and forties and the fifties a lot of right-wing Christian and Catholic organizations who tried to prevent that the society was going into a more permissive way, but they all lost because they were all working for their own ideas, and if you're not <laughs> cooperating, then you, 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 you won't get anywhere.
In the Netherlands, we still have some rights to need to progress, like uh, the transgender rights need to be on focus. Um, it's difficult to say, uh, uh, I feel safe in the country, I feel well protected, but I also have to watch my back when I'm in an area in Amsterdam where we are uh, around people that really don't have the same acceptance as the general population in the Netherlands. But I think it's across the world.
The first article of our constitution, which states that all people in our country should be treated equally, and trans people are included in that.
If we look at the laws, if you get discriminated as a trans person, in a lot of situations you can go to, to court and you would probably in most situations be right. But that doesn't mean that in real life you won't get discriminated against. So there is two, two sides of that.
People are often discriminated against. When that happens, they use excuses. For example, um, they say that people aren't qualified enough to work somewhere, where, well, while it's actually about their gender identity. When someone goes into gender transition, they can have long periods where they are absent from work and they are not able to do their job, which means that they more often get fired, so-called because they are bad employees. Well, it's just an, another reason, namely they are in transition.
สังคมของเราประกอบด้วยผู้คนที่มีความหลากหลาย การเปิดโอกาสให้ผู้มีความหลากหลายทางเพศ ได้ประกอบอาชีพสุจริต ในหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน โดยปราศจากการกีดกันและอคติ น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการสร้างสังคมที่เป็นพื้นที่ของเราทุกคน
We offer advice because a lot of organizations do want to be inclusive and they do want to help trans people get a job. So there's a lot of goodwill. We have written a few reports on the status of discrimination against trans and non-binary and intersex people in the Netherlands, what kind of discrimination occurs, but also what are the challenges that H R professionals see for inclusion. They're all downloadable at inclusion for all dot E U in English, so they are widely available. It's kind of a basis so that people, um, can get the awareness, can get the knowledge on how to work with trans people and how to really include them at work.
การมีเราอยู่เนาะมัน visibility มัน visible ประมาณหนึ่งเนาะมีคนหลายคนบอกว่าการที่คนข้ามเพศเนี่ยไปทำงานที่ใดที่หนึ่งก็ตามเป็นการเปิดพื้นที่ เพราะเรายืนยันว่าเรามีอยู่ เรามีตัวตนเรามีชีวิตเป็นคนปกติธรรมดา
ถ้าองค์กรจริงๆมองและเชื่อถึงถึงพรสวรรค์ของคนที่แท้จริงเนี่ยค่ะ องค์กรไม่ควรแม้แต่จะกีดกั้น trans หรือ แอล จี บี ที ในการไปทำงานในตำแหน่งต่างๆด้วยซ้ำเพราะว่าองค์กรควรที่จะให้ค่าให้คุณค่าของความสามารถของคนมากกว่าเรื่องของเพศอัตลักษณ์ การที่มี trans หรือการที่มีผู้คนที่มีความหลากหลาย background หลากหลายพื้นเพ หลากหลายการศึกษาหลากหลายความคิดเนี่ยมันทำให้องค์กรของเราเนี่ยมีความเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงของสังคม ถึง dynamic ของสังคมที่มากขึ้น มันทำให้การทำงานของเราเนี่ยมีความเป็น holistic approach หรือว่ามีความครบองค์มากขึ้นในการที่เราตัดสินใจในการจะ drive ธุรกิจ หรือว่าตัดสินใจอะไรบางอย่าง
ที่ศาลเมืองวินิเพก รัฐเมนิโตบา ประเทศแคนาดา มีผู้พิพากษาชื่อ เคล แมคเคนซี เขาเป็นผู้พิพากษาทรานส์แมนคนแรกของประเทศแคนาดา ได้รับการแต่งตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แมคเคนซีกล่าวกับสำนักข่าว ซี บี ซี ว่าการได้รับตำแหน่งนี้ช่วยให้ชาวแคนาดาเข้าใจและยอมรับเรื่องอัตลักษณ์ทางเพศมากขึ้น นอกจากนี้การแต่งตั้งผู้พิพากษาที่เป็น Transgender ยังสะท้อนให้เห็นว่าความยุติธรรมไม่ควรมีข้อจำกัดด้านเพศเข้ามาเกี่ยวข้อง
ผมก็ทำหน้าที่ในเรื่องของการดูแลทางด้านสิทธิด้านบริการสุขภาพครับก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเรื่องนโยบายเป็นหลักครับหัวใจสำคัญของหน่วยงานที่ทำอยู่เนี่ยก็เกี่ยวข้องในเรื่องของสิทธิมนุษยชน เราพูดถึงการให้มีผ้าอนามัยฟรีสำหรับผู้มีประจำเดือน ซึ่งผู้มีประจำเดือนมีหลายเพศเนาะผู้หญิงก็มีประจำเดือน non binary trans man ก็มีประจำเดือน มันเป็นอะไรที่มันไปกับบริการสุขภาพได้ดีมันมันไม่หลุดจากหน้างานอะในขณะเดียวกันเราก็ได้ทำงานสิ่งที่เราคิดว่ามันสำคัญกับอัตลักษณ์ของเราด้วยฮะ
ทำในตำแหน่ง Internal Communications Diversity and Inclusion Manager ค่ะ โก้ใช้ตำแหน่งโก้แล้วก็ความสามารถนะคะในการสร้างการสื่อสารเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเกิดความเข้าใจและความตระหนักรู้มากขึ้นเกี่ยวกับประเด็นต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับความหลากหลาย diversity inclusion ถ้าเราจะบอกว่าให้เราสื่อสารเพื่อสร้างความยอมรับเนี่ยโก้ไม่เห็นด้วย มันเป็นเรื่องที่ทุกคนควรเข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่โก้สื่อสารออกไปมันเป็นการสื่อสารเพื่อสร้างความตระหนัก establish ความรู้ว่าการปฏิบัติกับ trans ควรเป็นยังไง มากกว่าการที่แบบอ๋อเราเรามาขอร้องเรามาวิงวอนเราแบบทุกคนยอมรับเรานะนี่ค่ะก็ว่าเราเราก้าวข้ามผ่านจุดนั้นไปแล้วเมื่อประมาณ สิบถึงสิบห้า ปีที่แล้วค่ะ
สิ่งที่อ้ำเล่าไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับอ้ำเมื่อหลายปีก่อน แต่พอมันมายุคนี้ปัจจุบันเนี้ยมันก็เปิดกว้างมากขึ้น
หลากหลายมากเลย มีตั้งแต่คนทั่วๆไปเลย ผู้ใช้แรงงานก็มีจนกระทั่งถึงผู้ที่แบบมีความรู้เป็นเจ้าของบริษัท เป็นหมอ เป็นทนายความ เป็นวิศวะ เป็นอะไรเยอะแยะไปหมดเลย มีทุกอาชีพอะครับ ทั้งนี้เพราะว่า community ของกลุ่มที่เป็น trans เนี่ย มีอยู่ในสังคมเต็มไปหมด
บริษัทใหญ่ๆหลายแห่งเนี่ยเริ่ม active เราจะเห็นได้จากช่วงเดือน Pride Month ถ้ามองในแง่ดีคือเขามาเข้าร่วมละ แง่ดีขั้นต่อไปคือเขาเริ่มมีนโยบายละ เขาเริ่มมีวิสัยทัศน์ที่กว้างขึ้น บางบริษัทมีแค่วิสัยทัศน์ แต่ไม่มีนโยบายอย่างชัดเจน บางบริษัทมีทั้งสองอย่าง ซึ่งมันดีขึ้น แล้วบริษัทที่ที่ทำได้ดีก็มีมีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ตัวอย่างของโปรแกรมที่เราทำแล้วเกิดขึ้นแล้วมันสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนเนี่ยก็จัดทำเรื่องของเอ่อ gender reaffirmation leave เขาต้องไปมี medical transition หรือว่าต้องไปแบบไปพบแพทย์ไปหาหมอเพื่อการเปลี่ยนแปลงร่างกายของตัวเอง หรือว่าไม่ต้องก็ได้หรืออาจจะเป็นแค่เหมือน journey ที่เขาจะต้องไปค้นพบตัวเองในการ transition ตัวเองอะค่ะ เพื่อนๆพี่ๆหลายคนที่ไม่ใช่แค่ต้องเป็น trans อะค่ะเขาก็มาบอกมาคุยกับเราบอกว่าตั้งแต่โก้มาทำตำแหน่งนี้ค่ะ มิติขององค์กรมันมีมากขึ้น คนในองค์กรรู้สึกมากขึ้นถึงการถูกยอมรับ ในขณะที่ตัวเขาเองนี่ยังสามารถ ทำงานอย่าง professional ได้ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองได้ด้วยค่ะ
แม้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเสียงและตัวตนของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศได้ปรากฏชัดเจนมากขึ้นแต่หนทางสู่สิทธิและโอกาสที่เท่าเทียมกันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นั้นขึ้นอยู่กับความเข้าใจของคนในสังคม
We opened marriage for everyone more than twenty years ago. That is a long time. Sometimes I think that we thought, okay, everyone can marry, we're done. We moved, we're still moving, but we are also being overtaken by other countries. So it is a little bit of a race sometimes. And it would be nice if the Netherlands would be as proud to say, well, you know, we really need to be higher on the list, because then it will be better for trans peoples.
I think in general, uh, inclusivity, uh, participation of different peoples from different backgrounds, different sexual orientation should not really matter. You should have the, the best person in the right place.
You can't force people to think from one day to another very differently, but you can introduce them to another way of thinking. If you don't give up, then you can force society at least to think about your way of thinking and to make society more diverse. So if you ask that from society, you also have to ask it from yourself. Am I open enough for, let's say, the trans community or to, for the, the queer community?
เพราะสังคมไม่ได้มีแต่เพศชายและเพศหญิง ผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศก็เป็นส่วนหนึ่ง และมีบทบาทในการสร้างสรรค์สังคมเช่นเดียวกัน
ก็อยากให้ทุกเพศทำได้ทุกหน้าที่การงาน เพราะในที่สุดแล้วถ้าเขาเลือกทำตรงนั้นน่ะ จงเชื่อเขาว่าเขาต้องทำให้ได้ดีที่สุด เพื่อหน้าที่และชีวิตของตัวเขาเองด้วย แล้วก็ประกอบอาชีพให้ดีที่สุดด้วย
พอคนพูดถึงเรื่องสิทธิทางเพศเนี่ยคนก็เข้าใจว่าเป็นสิทธิทางเพศระหว่างชายหญิงแต่จริงๆมันมีสิทธิของความหลากหลายทางเพศในขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนด้วยเพราะว่าเราพูดถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อันนี้คือเรื่องสำคัญที่การเรียกร้องก็ต้องอย่างที่บอกเนาะเปลี่ยนแปลงสังคมแล้วเราต้องมีนโยบายมีอะไรที่มันมันรองรับเราจริงๆไม่งั้นเนี่ย มันมันมันจะลำบากมากๆครับ
เรื่องการเปลี่ยนแปลงเนี่ยหลายๆคนอาจคิดว่ามันต้องใช้ทุนทรัพย์เยอะมันต้องใช้ทรัพยากรเยอะแต่ความจริงแล้วมันไม่เลยเหมือนที่โก้บอกมาเรื่องของ gender reaffirmation policy อย่างเงี้ยโก้ก็แค่ต้องเขียนแค่ต้องใช้ความรู้ในการเขียนออกมามันไม่ได้ใช้เงินไม่ได้ใช้อะไรเลยก็อยากจะฝากว่าถ้าอยากจะให้ความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะเราเองก็ต้องลุกขึ้นมาเนาะแล้วก็ต้องทำมันให้ได้แล้วก็สร้างความเปลี่ยนแปลงจากสเกลน้อยๆก่อนก็ได้แล้วมันจะ roll เป็น snowball ที่ใหญ่ขึ้นเอง
การเปิดใจพูดคุยทำความเข้าใจในความหลากหลาย และเคารพกันและกัน เป็นสิ่งที่คนในสังคมช่วยกันทำได้ เพื่อให้สังคมไทยเดินหน้าสู่สิทธิและโอกาสที่มอบให้กับสมาชิกในสังคมอย่างเท่าเทียมกัน
สังคมของเราคือสังคมที่หลากหลาย ทั้งเรื่องความคิด รสนิยม รวมไปถึงเรื่องเพศสภาพ หากมองรวมๆ อาจจะเห็นว่าสังคมเราไม่ได้ปฏิเสธผู้มีความหลากหลายทางเพศ แล้วช่วงที่ผ่านมาการอยู่ร่วมกันของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ ดูจะมีความกลมกลืนกลมเกลียวไปกับสังคมมากขึ้น แต่ถ้ามองลึกลงไปแล้วยังพบช่องว่างอยู่อีกมากมาย ที่เห็นได้ชัดน่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน ที่สังคมยังไม่พร้อมเผชิญความท้าทายในการยอมรับกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชน เอาเข้าจริงแล้วผู้มีความหลากหลายทางเพศก็มีความสามารถไม่ต่างจากผู้ที่มีเพศสภาพทั่วไป ถ้าเราลองเปิดใจพูดคุยบนพื้นฐานความเคารพกัน เราก็จะพบว่าถึงเราจะเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเปิดใจเปิดโอกาสให้กับคนที่ไม่เหมือนกับเราได้ และเมื่อโอกาสเปิดทุกคนก็สามารถแสดงศักยภาพเปล่งประกายที่มีอยู่ออกมา เพื่อช่วยกันขับเคลื่อนสังคมของเราให้ไปข้างหน้าด้วยความเท่าเทียมกัน